ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป random นะคะ ในหัวข้อ นิ่งเงียบกันแบบนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันอยู่ตอนนี้ มันจะไปในทิศทางไหนเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาตอนนี้หน่อย พลังงานตอนนี้เป็นไงจ๊ะ Seven of Wands Seven of Wands เนี่ยมันเหมือนแบบ เอาตัวเองมาอยู่ตรงกลางนะ เหมือนตอนนี้คุณกำลังเอาตัวเองมาอยู่ตรงกลางและพิจารณา หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งคุณและเขาเนาะนะคะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างโดยรวมโดยรอบ นะคะ ว่า มันยังไง มันจะโอเคไหม มันจะเป็นไปได้ไหม นะคะ ฟ้ามีความรู้สึกว่าคนนี้เขา ยังมองว่าคุณเป็นคนรักนะ ยังเป็นสถานะเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไง แต่ ความรู้สึกในใจเนี่ยมันมองว่าเป็นคนรักกันแล้วนะคะ นั่นเอง ต่างคนต่างโฟกัสเนาะ ไปโฟกัสทางอื่นนะคะ แต่ความรู้สึกอะ มันแบบ ฉันว่าฉันชอบเขา <laughs> ใช้คำว่าภาวนาแล้วกันเนาะ ใช้คำว่าช่วงเนี้ยอธิษฐานภาวนานะ ขอให้ เหมือนบางคนเนี่ยไปวัดเลยนะ <laughs> อยู่ในช่วงแบบ อธิษฐานภาวนา ขอให้ คนเนี้ยเป็นคนที่ใช่ ขอให้ เขาใช่เถอะอะไรแบบนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบ เกิดขึ้น แล้วความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นจริง นะคะ มีแต่ไพ่ของการ มูอะ ประมาณนั้นนะการอธิษฐานขอพรการมู นะคะ เพราะนั้นน่ะ สถานะของคุณและเขาตอนนี้มันเหมือนเป็นคนรักแหละ แต่มันจะต้องมีสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังมองหาอยู่ว่า มันจะ เอายังไงกันดี นะ มันจะเอายังไงกันดี ประมาณนั้นนะ อยากคืนดีมาก แต่เหมือนไปต่างคนต่างไปโฟกัส แต่ความรู้สึกยังเป็นคนรักกันอยู่ เนาะ ยังมีความรู้สึกว่าเป็นคนรักกันอยู่ เพราะนั้นน่ะสถานะ ของคุณและเขาตอนนี้มันคือคนรักกัน แต่ต่างคนต่าง ไปแล้วอยากกลับมาคืนดีกันได้แต่อธิษฐานขอพรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณนะคะ Three of Wands เฝ้ารออย่างมีความหวังมากๆ เฝ้ารออย่างมีความหวังนะคะ สิ่งที่ขอ เหมือนจะได้รับพรแบบอารมณ์แบบว่า เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่สิ่งที่ฉันหวังเนี่ย ฉันจะได้รับมันมา เมื่อไหร่พรที่ขอไปจะได้รับมา ซึ่งเป็นสิ่งดีนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคุณคือของขวัญของเขา ความรู้สึกเนี่ยอยากให้แบบเปิดประตูออกมาแล้วมีคุณแบบยืนอยู่หน้าบ้านแบบเนี้ย หรือคุณทักหาเขา อะไรก็ได้เป็นการทักทายอ่ะ นะคะ เป็นการเปิดประตูให้ เป็นการทักทายอ่ะ ประมาณนั้นเลยนะ นะคะ นั่นเอง Ten of Cups Tower เมื่อไหร่สถานการณ์เนี่ยมันจะกลับมา ช่วงเวลาที่มันมีความสุขอะ เหมือนมันพังลงไปนะ มันเขารับไม่ได้ นะคะ เขารับไม่ได้ คิดถึงแรงมาก ไม่น่าเลย อารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่มันก็ทำให้เขาได้คิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ นะคะ และอยากขอโทษด้วย เห็นอะไรหลายอย่าง มันได้เห็นอะไรหลายอย่างจริงๆ ได้รู้ใจตัวเอง นะ มันเป็นการเปิดประตู อีก บานหนึ่งอะนะคะ ได้รู้ใจตัวเอง Six of Cups คือการคืนดี เห็นปะ เลอสเลอ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้ อยากทักหาละ อยาก action อยากแสดงออกละ อยากเข้ามาละ อยากทำอะไรก็ได้ที่แบบว่า เอ้ย เมื่อไหร่อะจะหายโกรธ หายโกรธยังนะ ทางโน้นนะนะ หายโกรธยัง คิดถึงอะ คิดถึงช่วงเวลาที่เราคุยกัน ใช้เวลาร่วมกันหรือคุยกันอะไรก็ตามนะคะ เขาปรารถนามากๆ คือรอแบบโอกาสเนี้ย รอโอกาสนี้แหละ มันแบบ ฉันว่าโอกาสนี้แหละเหมาะแหละนะ ไปเคาะประตูหน้าบ้านเลยไหม ไปหาเลยไหม หรือว่าทักไปดีไหม หรือว่าปลดบล็อกดีไหม อะไรก็ตามที่วินาทีเนี้ย คือที่มันกั้นระหว่างคุณและเขาอยู่เนี่ย คือเขาก็อยากกระโดดข้ามแหละ นะ อันเนี้ยยังล็อกอยู่ อันเนี้ยเปิดมาแล้วนะ ครึ่งหนึ่งนะ และอีกครึ่งหนึ่งนะ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาไม่รู้สิ่งที่เขาอยากขอก็คือว่า สิ่งที่เขาเปิดออกมาแล้วเขายื่นให้ แล้วคุณรับมันน่ะ วันนั้นไม่ว่าจะเป็นการขอโทษการอะไรก็ตามนะคะ คุณรับมันนั่นเองเนาะ คือเฝ้ารอจังหวะเลยแหละ เฝ้ารอจังหวะบางคนเนี่ยไปดูดวงนะเนี่ย เห็นปะ แม่หมอเปิดไพ่ให้หน่อย <laughs> เช็คดวงหน่อยค่ะ คือรอสถานการณ์จนทนไม่ไหวแล้วนะ สถานการณ์มันเริ่มไม่ดี มันเริ่มแบบ เฮ้ย รอไม่ได้ละนะ อดทนรอ อดทนรอ อดทนรอแบบ เขารอให้คุณ น่าจะรอให้สถานการณ์มันดีใจเย็น หรือทุกอย่างเนี่ยมันสงบลงนะคะ นั่นเองเขาจะมา action เพื่อขอคืนดีกับคุณแน่ๆเนาะนะคะ นั่นเอง อันนี้คือความรู้สึกนะคะ ทีนี้ มา ดูว่า แล้วความจริงล่ะ นิ่งเงียบกันแบบเนี้ย นะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหน นะคะ อันนี้ความรู้สึกของเขานะคะ อยากเข้าหาแล้ว อยากทักหาแล้ว อยากคืนดีแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว อยากไปเคาะหน้าบ้าน อย่าไปก๊อกก๊อกแล้วนะ อย่าไปถามหมอดูด้วยว่าเป็นยังไงเนี่ย เขายังรักและรอเราอยู่หรือเปล่าเนาะ อะไรแบบนั้นนะคะ นั่นเอง เอาเดี๋ยวเขาคิดว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้อะนะ เขาคิดว่าคุณคิดยังไงกับเขาตอนเนี้ย ในมุมของเขานะ คุณก็คงกำลัง พิจารณาอยู่แน่ๆ เรื่องของเขาอะนะ ทำเหมือนไม่สนใจ ทำไม่แคร์เขาอะ แต่คุณน่ะเห็นปะ คุณต้อง คิดกับเขาอยู่แน่แหละนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดถึงเขาอยู่แน่ คุณก็อาจจะกำลังสับสนอะไรก็ได้ นะคะ นั่นเอง คุณอาจจะพยายามอยู่กับตัวเอง เพื่อความชัดเจนในความรู้สึกอะไรหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่เขามั่นใจว่า คุณยังรักเขาอยู่อะ <chuckles> นะ แค่งอน แค่น้อยใจ แค่แบบ ไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ นั่นเอง แต่เขาบอกว่า ถ้าคุณได้อยู่กับตัวเองอะ คุณจะต้องคิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุขร่วมกัน เฮ้ย Ten of Cup อ๋อ อันนี้ Two of Cup นี่ไง เห็นปะ ช่วงเวลาที่เคยมีกัน ช่วงเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน ช่วงเวลา หรือคืนดีอ่ะ เขาเชื่อว่าคุณก็ น่าจะอยากคืนดีกับเขา <chuckles> น่าหมั่นไส้เนาะ มันเป็นพลังงานนะ มันเป็นความรู้สึก Two of Cup เนี่ย มันเป็นความรู้สึกลึกๆที่มันสื่อ มันรับรู้ได้ว่า คุณน่ะ ต้องมาส่อง เนาะ ทำเหมือนไม่สนใจ แต่ต้องสนใจเขาแน่ๆนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขากำลังโพสต์อะไร หรือ คุณคิดว่าเขาไปส่องคุณแน่ๆ คุณถึงได้โพสต์อะไร ประมาณนั้นมี2กรณีก็คือช่วงนี้เห็นคุณโพสต์การใช้ชีวิตมาก โอ๊ยโลกสวยโลกฉันดี แต่แบบ คือเขาดูออกอะ เขาแบบ ไม่อะ <chuckles> ฉันคิดว่ากำลังแบบยั่วฉัน กำลังอยากให้ฉันแบบทักหา คือรู้ไงว่าเขาส่องอยู่ นะคะ คุณก็เลยโพสต์ ประมาณนั้น นะคะ นั่นเอง เขารู้ว่าคุณอยากคืนดีกับเขา อุ๊ย อุ๊ย กำลังเรียกร้องอะ เหมือนเรียกร้องให้แบบ สนใจอะ เรียกร้องความสนใจให้เขาสนใจอะ ประมาณนั้นเลย อะ นะ ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้มาดูกัน เอาแบบชัดๆเลย นะ นิ่งเงียบแบบเนี้ย แนวโน้มความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางไหน นะคะ ความรู้สึกเขาก็คิดว่าคุณอยากคืนดี ตัวเขาก็อยากคืนดี แม่ อันนี้คือเขาคิดนะ ส่วนคุณคิดยังไงก็รู้อยู่เนาะนะคะ งั้นเราจะไปดูกันเนาะ แล้วเรื่องจริงล่ะ ความจริงล่ะ นะคะ แนวโน้มมันจะไปในทิศทางไหนล่ะ พยายามอยู่กับตัวเอง ยิ่งสับสน ยิ่งวุ่นวายใจนะคะ การให้อภัย มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ นั่งรถม้ามาแล้วจ้ะ ง้อจ้ะ <laughs> เธอ เห็นถ้วยใช่ปะ ขอโทษ นะ ให้ไปรับไหม อารมณ์แบบ จากที่มั่นหน้ามั่นโหนกอยู่คนเดียวได้ ฉันโอเคนะคะ เริ่มขยับเข้ามาอีกนิดนะ เนี่ย มีการติดต่อ มีการพูดคุยนะคะ นี่ก็รับข้อความมาอ่าน แต่ไม่ตอบ อาการเอาแน่เอานอนไม่ได้ <laughs> แล้วก็กลับมานิ่ง อ่าฮะ อ่าน อาจจะตอบ แต่ไม่ตอบน้อยหรืออะไรก็ตาม นะ แล้วก็มีการนิ่งไป เดท ทีนี้เขาก็เปลี่ยน เดทเนี่ย มันมากับ King of Cup นะคะ จากส่งข้อความ เป็นส่งความรู้สึกแหละนะ มันเป็นแบบแยบแยบอะ จากข้อความแยบแยบอะ จากเด็กถือถ้วยเป็น คิงถือถ้วยอะ ตอนแรกน่าจะแยบ เขาเรียกว่าโยนหินถามทางมากกว่า นะคะ คุณก็เลยแบบ <laughs> อะไรแบบนี้นะ แล้วนางก็กลับไปนิ่งนะคะ แล้วนางมาใหม่ นางมาใหม่จ้า แบบที่ไม่เคยทำมาก่อน แบบที่นางไม่เคยทำมาก่อน แบบคุณตกใจ คุณตกใจกลัว <laughs> ไม่เคยได้รับสิ่งนี้แน่นอนนะคะ แล้วคุณอาจจะไม่เชื่อเขา เพราะเขาอาจจะเกินเหตุนะ ดูเข้าหาดู action เกินเหตุ แต่มันทำไมมัน เนี่ย คืนดีกันเนี่ยนะ happy spiritual สรุป ทนไม่ได้ ทนไม่ได้ ก็อ่ะ โอเค เมื่อราชาถือถ้วยมา ราชินีก็ถือถ้วยให้ ก็ชนแก้วกัน ก็เป็น2ถ้วยจบ โอเค นะ รู้จักไพ่2ถ้วยเนาะ อ่ะ ราชินีถือถ้วยมา ราชาถือถ้วยมา ชนแก้วกันเป็น2ถ้วย คืนดีกันพอ จบ ประมาณนั้น แล้วก็เล่นองค์อยู่สักพักหนึ่ง อาจจะมีเงียบไปด้วย เอ๊ะ หายไปแล้ว หายไปแล้วหมอเฟอ เลิกแล้วมั้ง ไม่พยายามแล้วแหละ ไม่ ตั้งหลัก นะคะ แค่ไปตั้งหลักแบบนู่นนี่นั่น ช่วงนี้สถานการณ์วุ่นวายเงินงานก็ยุ่ง งานก็เยอะ รักก็จะมุ่ง รักก็จะมุ่ง งานก็จะเอา เนาะนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนแบบจะ happy มีความสุขมากขึ้น มันรู้สึกแบบ happy spiritual มันเป็นความรู้สึกที่มาจากลึกๆเลยว่า เนี่ยคนนี้แหละคือความสุข มันคือแบบ ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนกลับมามีความสุขอีกครั้ง ชื่นใจ ประมาณนั้นเลยนะคะ เออ happy แบบรู้สึกเหมือนบางเคยเห็น เคยเจอว่าของที่แบบสำคัญมากๆ แล้วมันหายไป แล้วมันเจอ เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อ่ะเฮ้ยดีใจจังเลย ได้คืนมา โอ้ยฉันแบบ บางทีน้ำตาจะไหลประมาณนั้นเลย เนี่ยแหละ อาการจะประมาณนั้นเลยนะคะ อาการจะประมาณนั้นเลย เหมือนของหายแล้วได้คืน นะคะ นั่นเอง เพราะนั้น พลังงานก็คือนิ่งเงียบกันแบบนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหน นะ เจอของที่หาย ได้กลับมา ได้กลับมา ได้กลับมาถือครองนะคะ นั่นเองเนาะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรอีกในความสัมพันธ์นี้นะ อู้ปาฏิหาริย์นะคะ รักปาฏิหาริย์ เดี๋ยวบอกว่าช่วงนี้คือมูกันใหญ่เลยนะ ช่วงนี้คือแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะดลจิตดลใจเขาเนาะ เออเขาจะอันนั้นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะขอให้เขากลับมานะ รมประมาณนั้น รมแบบอุ้ยกลับสิจ๊ะ แหมเกินเหตุเนาะไพ่นี่นะ กลับสิจ๊ะ กลับสิจ๊ะก็แน่นใช่ นะ ยังไม่ได้ไปไหนหรอก When we dream everything is possible นะคะ เนาะเป็นไปได้ เป็นไปได้เรานั่นแหละดึงดูดทุกอย่างให้มันเป็นไปได้เองด้วยนะคะ New Love Spiritual connection นะ มันระดับลึกระดับจิตวิญญาณเลย นะคะ ความเป็นคุณและเขานะ ระดับลึกระดับจิตวิญญาณเลยแหละ ค่อนข้างดี นี่เขาจะมาเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่แล้วนะจ๊ะ กลับมาเป็นรักครั้งใหม่ เข้ามาเป็นรักครั้งใหม่เนาะ ยอมรับกันและกัน และความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ นะคะ คนสองคนที่มีความทรงจำลึกซึ้งต่อกันมากๆ ความรู้สึกที่มันลึกซึ้งยากที่จะอธิบาย นะคะ ต่อให้นิ่งเงียบการนิ่งเงียบของเขา มันก็แฝงไปด้วยอะไรที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่จะอธิบายได้ นะคะ ภายในรับรู้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ spiritual มันเป็นเรื่องของภายในของคุณและเขา มันค่อนข้าง the union of hearts อย่างเงี้ย คือหมอฟ้ารู้เลยว่าปาฏิหาริย์ขึ้นมากับ the union of hearts spiritual connection รู้ได้เลยทุกอย่างเป็นไปได้ เพราะว่าจิตของคนสองคนเนี่ย มันเชื่อมโยงและ connect กัน อันนี้กลับมาชัวร์ แต่ ระบบอื่นไม่รู้นะ แบบไปง้อไปขอคืนดีอะไรแบบนี้ก็อาจจะมี แต่หมอฟ้าเห็นว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณมากกว่า The Union of Heart Spiritual Connection Two of Cup แบบเนี้ย Light Attract Light แบบเนี้ยมันคือแบบ ปาฏิหาริย์แบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่เหมือน มหัศจรรย์ มันมหัศจรรย์ มันเป็นอะไรที่ magically นะคะ ไปเป็นอะไรที่ ไม่คาดคิด ประมาณนั้นเลยนะ ภายในรับรู้ นะคะ นั่นเอง นะการแสดงออกเหมือนเด็กใคร คนหนึ่งก็งอแง ดูพยายามนะอะอะไรที่เป็นของของเราก็เป็นของของเราเนาะนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ฮีลกัน ไงก็มีการกลับมานะคะ รักกันฮีลความรู้สึกกัน นะคะ นั่นเองเนาะ เขาบอกว่าให้เป็นความรักแบบ เมตตา เมตตา เด็กน้อย New Love มาอีกแล้วอะ เขาคือรักครั้งใหม่ใช่ไหม Release your ex ฮะ ลืมเรื่องเก่าๆ ถึงเวลาที่เคลียร์เรื่องเก่าๆ นะคะ นั่นเองเนาะ นะ ความต้องการที่จะแก้ไขปัญหานะคะ พลังงานดึงดูดสูงมาก นะ แล้วเป็นคู่ที่ แตกต่าง แต่มาเพื่อการ upbringing spiritual มากๆเลย ค่อนข้างจริงเห็นปะ มันเกี่ยวกับแบบ spiritual ทั้งหมดเลยนะคะ คู่ของคุณเป็นคู่จิตวิญญาณนะคะ เป็นคู่จิตวิญญาณ เป็นคู่ที่มาเพื่อการตื่นรู้ มาเพื่อการเติบโต คุณจะเร่งวิ่งไล่กันเป็นหนังอินเดียแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่วิ่งไล่ตาม คุณจะรู้สึกเหนื่อย ต่อให้คุณเป็นฝ่ายที่วิ่งหนี คุณก็เหนื่อยอยู่ดี นะคะ เพราะว่าหนีไม่พ้น <laughs> ประมาณนั้นนะ พยายามวิ่งหนีแล้วจ้า แต่ฉันหนีไม่พ้น เหนื่อยจังเลย วนลูปนะ วิ่งกันอ้อมต้นไม้อยู่นั่นแหละ เป็นบ้าอะไร นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุด กลับเข้ามาหาตัวเอง แม้แต่เขาหยุดก่อนนะคะ กลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง พลังงานยิ่งดึงดูด ยิ่งคอนเน็ก ยิ่งกว่า ขั้วแม่เหล็กที่แบบดึงเข้าหากันแบบ เกินต้านทาน เกินต้านทานได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าพลังงานมันจะเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนพลังงานใหม่หมดเลยนะ ต้องข้ามของเก่าให้ได้ ต้อง upbringing spiritual คุณและเขาจะก้าวข้ามผ่านจุดจุดหนึ่งไปได้เนี่ย ทิ้งพลังงานเก่านะ เคยเป็นอะไรแบบไหนเนี่ย อีโก้ หงุดหงิด พูดอะไรก็โกรธโมโหง่ายอะไรแบบเนี้ย เหมือนเราจะค่อยๆก้าวข้ามผ่านมัน เพื่อเป็น คนใหม่นะเพื่อเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งต่อให้เป็นคนเก่าแต่มันเหมือนได้รักครั้งใหม่ได้คนใหม่กลับมาประมาณนั้นเลยนะคะ นั่นเอง เพราะว่า เพื่อการยกระดับจิตวิญญาณด้วย นะคะ เหมือน quantum jump อะไปสู่อีกบทบาทหนึ่งของตัวเอง ไปอีกเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามด้วย นะคะ นั่นเอง นะคะ คือดีงาม นะ เป็นคู่ที่มา upbringing spiritual เนาะ มีการง้อกันเกิดขึ้นนะ นะคะ connection ปรับหยินหยางนะนะคะโอ้ดูจะเข้ากันได้ดีมากๆเลย ผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์นะไม่มีอะไรบังเอิญจริงๆนะนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญจริงๆ ผู้ชายศักดิ์สิทธิ์ด้วย ผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายศักดิ์สิทธิ์ นะคะทำไมเราไม่สนใจใครเลย ทำไมเราไม่เอาใครเลยนะ เราจะเอาแต่เขา เรารู้สึกว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางแล้วแบบเนี่ยนะใช่แล้วจะเอาแต่เขาจะเอาแต่เขา เขาก็เป็นนะคะ เขาก็เป็นพลังงานดึงดูดพลังงานเข้าหานะคะ ช่วงนี้คือหันหน้าเข้าหากันจริงๆ แล้วผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์มากับผู้ชายศักดิ์สิทธิ์ก็คือมีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรดีๆให้กันและกัน อยากเป็นคนที่ดีของกันและกัน เพราะมันได้ upbringing spiritual แล้วนั่นเองเนาะโอ้ว้าวนะคะ เลิศเลอเลิศเลอเหมือนลุกขึ้นมาอีกหยัดยืนได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วรู้สึกถูกเอาอกเอาใจถูกรักมากมายนะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันเป็นเพราะว่า ความคิดกำหนดชะตา ถ้าไปเรียนเรื่องของกฎแรงดึงดูดเราจะรู้เลยว่าความคิดเนี่ยเมื่อเราคิดอะไรซ้ำๆซ้ำๆมันจะฝังลงไปจิตใต้สำนึกนะคะแล้วจิตใต้สำนึกทำงานแล้วเขาจะรู้สึกว่าอ๋อชอบเรื่องนี้เหรอ สมมติว่าผัวมีชู้ผัวมีชู้ เออไม่เอาไม่เอาสมมุติ เรื่องไม่ดีเอาสมมุติเรื่องดีๆผัวซื่อสัตย์ผัวน่ารักผัวซื่อสัตย์ผัวน่ารัก โฟกัสอยู่แบบเนี้ยแล้วมันฝังในจิตใต้สำนึกเขาบอกโอ้ชอบเรื่องนี้เหรอจิตใต้สำนึก ก็มองหานะผ่านสายตาผ่าน สมองผ่านอะไรของเราก็ตามมันคือพลังงานนะคะเพื่อมองหา อะไรและดึงดูด อะไรที่มันจะทำให้ สิ่งนั้นมันเกิดขึ้น กับเรา ประมาณนั้นเลย มันเป็นพลังงานนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยทำไมโทรศัพท์มันโทรหากันได้ว่าต้องอยู่กันคนละขั้วโลก เอามันพลังงานทุกอย่างมันมีพลังงาน วิทยาศาสตร์คือพลังงานมนุษย์คือพลังงาน นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าปิดหูปิดตาตัวเอง ทำแก้วให้มันว่างๆนะ รับความรู้อะไรที่แต่พิจารณานะ จงเป็นคนที่รับฟัง อย่างที่หมอฟ้าพูด ก็ฟัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเชื่อทั้งหมด ไปศึกษาไปเรียนรู้ให้ได้ด้วยตัวเอง ถามข้างใน ถามจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ ว่าเรามาเพื่ออะไร มาเพื่อการเรียนรู้อะไร มาทำอะไรนะ เดี๋ยวเขาจะนำทางชีวิตของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรกลับเข้าไปข้างใน รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์เช่นกันเนาะ หมอฟ้ามีความขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะเนาะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ